หยุดหนึ่งสิ่งนี้ความรักวิ่งเข้าหาคุณอย่างแน่นอน ถ้าตอนนี้คุณคือคนหนึ่งที่รู้สึกว่าทำไมมันเหนื่อยจังเลยวะที่ฉันจะต้องเดินตามผู้ชายคนนั้นตลอดเวลาเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่เป็นตัวเองคือไม่เป็นตัวเองไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าคนเราเนาะมันจะต้องก้าวเข้าหากันคนละก้าวแต่ฉันเนี่ยก้าวเข้าหาผู้ชายคนนี้ร้อยก้าวด้วยซ้ำจนฉันไม่ได้เป็นตัวเองแล้วนะเว้ยทำเพื่อเขาขนาดนั้นอ่ะคือเห็นใจนะครับแต่สิ่งที่เห็นใจก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องตัดใจให้ได้ด้วยการทำหนึ่งสิ่งนี้ครับนั่นก็คือ หยุดวิ่งตามคุณอาจจะยังไม่เชื่อผมแต่ผมรับประกันว่ามีหลายๆคนที่ลองนำไปทำแล้ว สิ่งที่ตามมาคือผู้ชายเริ่มงงครับผู้ชายเริ่มกลับหันมามองครับคนที่จากไปแล้วคนที่กำลังจะเลิกลาคือผู้หญิงจะมีเซนส์ใช่ไหมครับว่าผู้ชายเนี่ยเฮ้ยจะเริ่มมีมีใหม่แล้วจะเริ่มเลิกกับฉันแล้วหรือเปล่าเซนส์ของคุณกำลังจะถูกต้องครับแต่วิธีการที่จะทำให้เซนส์ของคุณนั้นหยุดชะงักและไม่ถูกต้องก็คือ คุณจะต้องหยุดก่อนยิ่งคุณวิ่งตามเขาเท่าไหร่เขายิ่งวิ่งเร็วเท่านั้นอย่าคิดนะครับว่าการไล่ตามไม่ทันนี่คือสำเร็จแล้วไม่ใช่ครับการหยุดนิ่งเป็นสิ่งที่มีพลังมากกว่าที่จะทำให้ผู้ชายคนหนึ่งหันกลับมามองคุณจริงๆผมพูดไปแบบลงลึกในหลายๆคลิปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปเนี้ยผมจะมาตอกย้ำและบอกซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งว่าให้หยุดวิ่งก่อนเว้ย เมื่อคุณหยุดวิ่งอันดับแรกเลยผู้ชายก็จะหยุดวิ่งหนีใช่ไหมแล้วหันมามองอีกว่าเอ๊ะทำไมแฟนของเราผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่ตามเราแล้วทำไมเคยคุยทุกวันโทรมาทุกเช้าไม่โทรแล้วไม่ทักแล้วจากที่จะเริ่มรำคาญคุณก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตฉันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะอ่าเห็นไหมครับเขาเริ่มหันมามองคุณแล้วทีเนี้ยในระหว่างที่เขาหันมามองคุณสิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มเติมก็คือเพิ่มเสน่ห์เยอะครับรวยขึ้นครับสวยขึ้นครับสวยในแบบที่เป็นคุณนั่นแหละแต่งตัวมากขึ้นโอเคฉันไม่วิ่งตามก็ได้ฉันไปอยู่กับเพื่อนสนุกสนานมีความสุขรักษาหุ่นด้วยก็ยิ่งดีนะครับสุขภาพดีหุ่นดี โอ้ไปออกกำลังกายกับเพื่อนดูหุ่นดีโอ้โหชายคนอื่นก็ยังหันมามองแล้วแฟนที่กำลังจะหนีฉันไปหรือว่าทิ้งฉันไปแล้วยังหันมามองฉันเลยเว้ยและข้อสุดท้ายครับดังมากขึ้นถ้าเกิดคุณดังก็ยิ่งมีเงินเข้ามา ก็ยิ่งดูแลสุขภาพดีก็ยิ่งแต่งตัวได้ดีขึ้นก็ยิ่งมีของที่ใช้เสริม up skill up level ในเสน่ห์คุณด้านต่างๆดังนั้น หยุดสิ่งนี้ความรักวิ่งหาคุณอย่างแน่นอนครับ